สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมสวัสดียามเช้าๆนะครับ อยู่กับผมครับโอ๋ดั้มซิ่งครับวันนี้ นะครับวันนี้ก็ รับหน้าที่นะครับแทน อะไรนะ ท่าน เสตินนะครับมาส่งน้ำมันแทนนะครับวันนี้ นะครับพอดีเสตินใช้มาซื้อน้ำมันไฮโดรเด็กก็เลยเอาน้ำมันมาส่ง ทีมงานนะครับเนี่ย ในหน้าตะเล็มก็มาเนี่ย ส่งน้ำมันนะครับเนี่ย บ่ออย่างลึกเลย เขาทำอะไรกัน ปืดปืดปืด เอาตั้มเพิ่งตื่นมาเนี่ย หุงข้าวกันแล้วครับหุงข้าวกันแล้ว
เสีย
อ้าวสวัสดีครับ สิตินเนาะอยู่บ้านครับ มาแล้ว
พี่เติมเลย
เออ รู้จักเติมรู้จักอะไรหน่อย
เติมเลยก็เคยจะเข้าถังบ่
ตายสิเลยพี่
เอา
มาถอนก่อน เร็ว
ไม่ถอนหรอก
อะไรไลฟ์สดหรือถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
มา
โอ้ไม่ไม่ไม่
ดีเร็ว
ไม่ไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่พอมันไม่พอ
ฟังผมก่อน ไม่พอนี่เต็มลังเหนียวไหมล่ะ
นี่ไม่พออะไรเต็มลัง
ก็เมื่อคืนมันเหลือ6 ขวดเนาะกินที่ไหนซื้อมา6 ขวดอ่ะ
โอ้เสียดายว่ะเมื่อคืนนี้
นี่ปลาหมึกกันนี่
ยังไม่ให้เหลือเลยเอา
วันนี้จัดหนักเลยพี่ปลาหมึกอ่ะ
โอเคครับโอเคกับข้าวเด้ออ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับดีครับดีครับ
สวัสดีผู้ใหญ่เล็มครับ
ครับ ดีกว่านี้แกไม่มานี่
ทำงาน ทำงานแต่เช้า
แกมาไหม
วันเลยเนาะ
ผมมาส่งน้ำมัน
เออลงเลยที่ทำงานแล้ว
ฟัง
นี่เอาแบบนี้เลย
โมวานว่า
โจ้เกินไง
ขาดไปเที่ยวหนึ่งนะเที่ยวขาดยังไงไปนับดูโมโห
ดูครับ เอาก็เขาเช็คตามนี้เนาะมันคือก็ตามเช็ค
มันไม่ขาดหรอกมัน ถูกแล้วล่ะ
ซื้อมา6,000นะแมคโคร 2,000พอไหมอาจารย์ ให้ไปเติมแมคโคร 2,000อ่ะ ครับ
4 กิโล
ครับ3 ครึ่งก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ
พี่เติมอะไรจัด
เติมเลยก็ไม่เข้าถังอีกแล้วดูสิโอ้
ให้ตายสิ
ใช่ไหม ใช่ไหมอาจารย์เหลา
เรื่องทางเป็นเรื่องไหน
นี่
น้ำมัน
มาดูแกงไอ้นี่ผมต้มเลย
ไหนดู ฝีมืออาจารย์ชูแกงอะไรนะ
เครียดเมื่อคืนเหรอ
โอ้เขียดนา ลงไปอยู่ในหม้อซะแล้ว
มันอยู่ข้างล่างหมดแหละ
โอ้เอ้าไม่อยู่ข้างบนนี่
ไม่
อะไรนี่
มันยังไม่ตื่น ความฝันของมันเลย
ตั้ม ทำอะไรอ่ะ นี่ครับ เอ้า ไปนู่นใส่เสื้อคนละตัวนี่ใช่ไหม
ไหน
โอ้
ไอตัวนั้นใส่ไม่ได้มันร้อน
อ๋อ เสื้อหนาหนา อันนี้ก็สะทงก็ ยางรั่วเปลี่ยนคันนะครับไม่ขับคันนี้เลย นะครับ ที่บ้าน
โอ้เมื่อคืนร้อนจริงเลยนอน
พี่ต้องลากสายไฟจากบ้านไปข้างนอกนี่ดู
ให้ตายสิโอ้ร้อนอ่ะ
นี่ถึงเฉยเดี๋ยวพัดลม
เพราะว่าจะปั่นแอร์ก่อนโอ้กรโนโพเขานอนได้งั้น
คิดว่าซูเปอร์เกตเสียบติดไม่ติดคือเก่าอีก
บอก
นะครับเติมน้ำมันนะครับนี่ กระทงกระจอยนี่ครับรถยางรั่วเดี๋ยวกำลังส่ง
เอ้าทำไมไม่เชื่อมันให้แต่น้อย
ก็พี่ออกมาข้างนอกมาส่งน้ำมันไง
บอก
แล้วพี่ไปไงนะ ฮะ
เอาวนก็อยู่ที่เดิมเลย
อย่างนั้นเนี่ยที่เราไทยจะเสนอ
ทีมงานนี้มีแต่พูดจากันนี้นะครับสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะครับ
ไทย ดังแบบมีนี่ ไปใจดูสมัติสกัด
ขนมนมเนยนะครับไม่มี
จากเยอะนี่สม
เราเบียร์เพียบไม่มีนะครับ
เจอไทยบุญคือนี่ ผมก็ตี
กับบรรยากาศโอเคครับคลิปนี้ก็
เจ็บได้
ได้
ขอจบไปนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามโอโรซิ่งครับผมสวัสดีครับ
จะไปพูดแบบว่าไทยใจ ก็ดันใจเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สั้นระวัง
อาตซอสกี้โยใจเอาเลย